สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ครัวหลังเครื่องปั่นเฮาครับ มื้อนี้ซาวเบิ่งซาวเช็คครับ มื้อนี้ครับ สิมีกับข้าวหยัง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 สิเฮ็ดหยังให้เฮากินครับ ผู้ใหญ่บ้านขอด ลาวสิเฮ็ดหยังให้เฮากินครับ ตอนนี้ลาวได้ยินข่าวว่าลาวก็ต่อยเอา ต่อยเอา ต่อยเอา จักไปต่อยกับผู้ใดครับ มีแต่ว่าต่อย ต่อย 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 นำอยู่หั่นล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมกันครับ มื้อนี้ลาวสิได้หยังให้เฮากินครับ ผู้ใหญ่บ้านขอด เดี๋ยวเบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง นี่เขาก็หุงข้าวเรียบร้อยแล้วครับ นี่ได้ยินข่าวว่าต่อย ต่อยหยังน่ะผู้ใหญ่บ้าน
ต่อยหอยครับ
โอ้ย มื้อนี้ครับ มื้อนี้
นี่ตัวน้อยไงพี่น้อง
ไปเมื่อมีแต่น้อย ในทั่วโปรตีน โปรตีนเด็กหน่อย ได้บอกหอยคั้นมาใส่ โอ้ย เราไปงมอยู่หม่องใดเนาะ จะไปมาใส่น่ะ
อยู่อันคลองห้วย
อยู่คลองห้วยบ่ครับ ปาด
ไปครับ ไปได้เพิ่น
สุดยอดครับ มื้อนี้ครัวของเฮาดิ อ่อมบักหอยครับ มื้อนี้ครับ อ่อมหอยจูบครับ
ใส่อุจจาระเหล็กใส่
โอเค อ๋อ เอ้า เฮาคือบ่ต้มก่อน ต้มแล้วกิ้มออกติ
ผมสิอันลวกเอาพลังงานออกก่อนครับ แล้วก็เฮาจั่งใส่ขี้เหล็ก อ๋อ เพื่อว่าบัดยามเฮาดูด มันจั่งสิไม่โดนละไงหอย
อ๋อ ผมนึกว่าสิกิ้มหัวออกให้พร้อม
โอ้ย กิ้มหัวออก จักสิว่าจั่งใด๋ดอก
มื้อนี้เฮาสิอ่อมหอยใส่แกงขี้เหล็กครับ พี่น้อง มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านเนาะเฮ็ดกับข้าวแกง สุดๆ ไปเลยครับ ครัวหลังเครื่องปั่นเฮา เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์เบิ่งอีกทีนึงครับ
ทอดเนื้อเค็ม
ทอดนะครับมื้อนี้ครับ
เนื้อเค็ม
เนื้อหอม เนื้อหวาน
เค็ม เค็มครับ
เขาเอิ้นว่าเนื้อฮอตปีครับเนี่ย
บ่แม่นเค็มธรรมดาเด้อครับ เค็ม เค็ม
เค็มจนกินบ่ได้นะครับ
เอาผู้ใหญ่บ้านเป็นไงเนี่ยครับผม เดี๋ยวไป นี่มาครับ โอ้ย เปิดออกมาก็หอมแล้วครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวรอทีมงานครับ อันนี้ยังครับ อันนี้ยังไหนในครกเนี่ย ป่นยังครับ บ่เห็นก่อนไหน
นี่ครับ นี่คือ
ลาบยัง
ป่นปลาแห้ง
ป่นปลาแห้ง โอ้โห
ปลาแห้งมาก ปลาแห้งมีน้ำ ลองมาชิมมึง มาชิมมึงครับพี่น้อง
ครับ มื้อนี้กับข้าวเฮามีอยู่สามอย่างครับ มื้อนี้ป่นปลาแห้งครับพี่น้อง ป่นปลาแห้ง แกงผักขี้เหล็ก
นั่นครับ
แล้วก็ทอดเนื้อเค็ม
ทอดเนื้อ 3,000 ปี
ไอ้ควาด ไอ้ควาด เอาเสียพม่าใหม่ บน บนเนี่ย
พี่น้อง มันสิ
ยังใส่ถุงมืออยู่
มืดๆ จักหน่อยนะครับมื้อนี้
มื้อนี้แสบเพื่อครับ
โอ้ย อ่อมหอยครับ อ่อมหอยครับ อ่อมหอย เอ้า คือมีแกงผักหวาน
ผักหวานแม่ยกเอาให้
โอ้ ผักหวานครับ ผักหวาน แจ๋ว
ยกกินแล้วก็นอน
ซิมแล้วรสชาติเป็นไงครับ จูบให้ฟังหน่อยนะ จูบให้ฟังหน่อย
เข้ม เข้ม มันสิมีเสียงบ่ล่ะ
เอา
ไปหน่อย
โอ้ย
โอ้ย มันเข้าคอ
บักหอยคัน บักหอยคันครับ <laughs> โอ้ พี่ชายบักหอยคัน
เดี๋ยวมันดีอะ ก็มีละ
เอาไหม ยกยังไงกันนะ โอ้ยเนาะ มึงเฮ็ดไรแท้ๆ กับแพงไหม แซ่บครับ ครัวนะครับ
ไปรับจ้างหัก
อันนี้ครัวหลังเครื่องปั่นนะครับ มีสมาชิกจักคนน่ะ
เก้าคนครับ
แปดคน
แต่สมาชิกเมาเนี่ยเยอะ
ฮะ
สมาชิกเมาเยอะครับ
นะครับ
เอา ผู้แรก ผู้ใหญ่หัว จะว่าคือ
ดาดคอจักหน่อยก่อน ดาดคอจักหน่อยก่อน
บ่เข้มเนี่ย
ดาดคอก่อน ดาดคอ กินข้าวแซ่บ โอ้ย ผู้ซอย ผู้ซอย เอากันหมู่ผู้ซอย
มันยกซาไปนี่ หัวมันยังไง
เอา
มึงแบ่งสมบัติเอาได้มึง
พ่อบ่
กินทั้งเดียว
ตามด้วยลอง
ผมถามเนี่ย ก็มันคือจะมีเดียวอะ
มี
บ่มี
คือว่าเข้มคือหมดเป็นจานแล้วบัด
เฮ้ย พอดี
ให้มันหมดนะ
พอดี
ก็กินครับ กินครับ ได้กินครับ
บ่ ไอ้กินเบียร์แล้ว
ได้กินน้ำมันบ่ได้
เอา เบ้ย
เออ นะ เลยหรอกเว้ย
<laughs> ก็ขนาด เอาผู้ใดแดงๆ ไหม ยามันหมดแล้วเจ้
อะไรครับ
ไอ้ขวดแดงๆ ไหม
เอาใส่ไป เจ้าเราเขาที่นี่อีก
เอาเราเขามักไว้อีกหมื่นพอดีเลย เสียตัวเขาไหม
ซื้อยามาสิ
ฮะ มันถูกไหม กูจะขึ้นบอกเงิน
นี่ครับ
นี่ก็โดดนี่ก็บอก
โอ้ย ที่มัน
แล้วก็ดูดดาบ
แซ่บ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 
ดูดดาบ ดูดให้เรานะ
ใส่ดูดดู ดูด ดูด ได้ยินเสียงวะเนี่ย
ดูดพ่อ ลูกพ่อทั้งหน่วย
ได้ยินเสียงบ่ โอ้ย จังหวะดูดไหม
ไป
ดีใจหมด ผมนึกว่าสิกิ้มหัวออกแล้ว ต้มใส่ผักขี้เหล็กไหม อันนี้ยังนี่มันจูดอีกไหม อย่ามาพี่ ท้ายเขานะ
เป็นมาเคยดามอีกแหละ กินว่าหันแม่ โอ้ เคยตามอาจารย์ยกว่าหันแม่
โอ้
อีหยังอีก
นี่ไหม
พี่ มีเหล้า มีเหล้า มีเหล้า
เดี๋ยวเราไปพูดดามอีก
อันนี้ของ
แดกกันผู้เดียว
อันนี้คนเขา มื้อนี้เขามีขอระดับ
บ่ได้เกิดได้
เอาไปก่อน
กูรับใส่
เราเรื่องแม่น้ำเนี่ย
ขออนุญาตกินก่อนนะครับ บัดนี้ครับ ปิดจ็อบมื้อนี้ครับ ครัวเครื่องปั่นเฮา อาหารมื้อนี้ แกงหอย ไอ้อ่อมบักหอยใส่ผักขี้เหล็ก อ่อมบักหอยใส่ผักขี้เหล็ก แล้วก็ป่นปลา แล้วก็ทอดปลาครับ
ทอดปลาดาวสิ
โอแมน ทอดเนื้อ 2,000 ปีครับ เค็ม เค็ม
เข้มบ่ได้ยังเหมือนอยู่
สุดยอดแห่งความเข้ม
พอดี พอดี
มาแม่ มาแม่
พี่น้องอยู่ไกล พี่น้องอยู่ไกล
โอ้ยเนาะ
รถขับเขามาส่งไอ้เนื้อย่าง รถขับบ้านอยู่ เอามาส่งไอ้แม่ติ๋มนะครับ กินเลยครับ
เอ้ย
แม่ติ๋มสั่งบอกว่าให้แบบเข้มๆ บ่ ถ้าบ่เข้มกินบ่ได้
ขึ้นรถอ่ะ
สายจูบ สายจูบ สายจูบ
กูว่ากินแน่ เบียร์เสียอะไร
กินหอยแรงดี กินหอยแรงดี
เต็มสนามนั่น 5,000 หมดเลยน่ะ 5,000 ขึ้นดูได้น่ะ
ผู้ใดไปหามันนู่น
สายจูบครับ จูบอย่างเดียวครับพี่น้อง เบิ่ง
สุดที่รัก
เบิ่งผลงาน ผู้ซอยผู้บ้านไหม คักเถอะวะ
เอาเงินอีหมู
สนาม 5,000 โอ้ย หลักปากมัน
โอ้ย
เอาครับ เอา
ไปนอนแล้วแม่
อุ้ย เอา จูบให้กันเนาะ
โอ้ย
เบิ่งพี่น้อง
ปากเฝ้าแล้ว
ขาดบักไงเลย เออ
เวลากับพอเวลาเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
กินหอยแรงเนี่ย
เอา